สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับสำหรับเกมเร็ว 3 นาทีใน โลกออนไลน์นะครับ เกมนี้เป็น เม็ดซ้ายบ้างนะครับ เม็ดซ้าย สีขาวเล่นเป็นเม็ดซ้ายนะครับ ก็คือเม็ดซ้ายส่วนใหญ่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โคน เม็ดโคน ซ่อนลูกนะครับ ยังไม่เปิด อันนี้เปิดมาแล้วครับเป็นเม็ดซ้าย ส่วน สีดำแอดมินเล่นเป็น ลูกเดียวนะครับ สู้ทุกลูกเลยนะครับ โคนผูกเม็ดนะครับ แล้วแต่จะเล่นเป็นเบี้ยคู่กลางหรือเบี้ยทรงแบบม้าขวานะครับ มาดูช่วงกลางนะครับ ช่วงกลางกระดาน ตรงนี้ก็ เน้นจะตีหน้าขุนก็ต้องเปิดเบี้ยตัวนี้ไปนะครับ ตีหน้าขุนนะก็เปิดพยายามเปิดให้สีขาวกินนะครับ สีขาวกินเข้ามาแล้วนะเปิดเหมือนเปิดทางเรือนะครับตรงนี้ สีขาวเล่นแต้มนี้นะครับ เอาเบี้ยกินเข้ามาเลยนะ กินออกนอกนิดหนึ่งแล้วก็ พยายามจะ เปิดหน้าบ้านเหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วก็มีแท่นนะครับ เปิดหน้าบ้านแล้วมีแท่นก็โอเคนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับมีแท่นเม็ดแล้วก็เปิดหน้าบ้านของสีดำแล้วมีเบี้ยตัวนี้พร้อมที่จะลอยนะครับลอย โดนเม็ดไล่ก่อนนะ แอดมินต้องมาหยุดตรงนี้ก่อนนะ ไม่ให้ลอยเร็วๆนะ ถ้าลอยเร็วมีโอกาสโดนได้นะครับตรงนี้ แล้วก็จัดระเบียบขุนนะครับ ให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับตรงนี้ เพราะว่ามีแท่นเม็ดไม่เป็นไรนะครับ แต่ต้องจัดระเบียบขุนนะครับ แล้วเราก็มาบุก ขวามือเราอย่างเดียวนะ เพราะว่าเบี้ยตรงกลางเราดีนะ กินไปเลยนะ ในจังหวะที่ตัวสีขาวไม่พร้อมนะ เพราะว่าเวลาต่อปุ๊บเนี่ย เห็นนะ จะไม่พร้อมนะ อันนี้ลอยมาแล้ว ก็ต้องเอาเรือกินนะครับ ให้เหลือลำเดียวก่อน ลดความแรงลง ก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้ ก็จะเป็นเม็ดกับเบี้ยคว่ำตรงกลางนะครับตรงนี้ แต่ตัวสีดำจะดูพร้อมกว่านะครับตรงนี้ เห็นไหม ตัวมันจะไวกว่า เข้าไปตรง center แล้ว เห็นไหมขุนจะเข้าไปแล้วนะครับ ปึ๊บ มาตามไปตอนนี้ เริ่มดูดีแล้ว ทีนี้มันก็หงายได้แล้ว ก็เท่ากับก็จะดูดีแล้ว เพราะว่าตรงกลางดีๆกว่าเยอะเลย สีขาวนี่ตัวออกข้างนอกนะ ได้เปรียบเม็ดก่อนนะ แต่ก็ตัวออกข้างนอกนะ มาดูช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายก็เวลาบีบทั้งคู่แล้วก็ต้องเดิน ยิกยักนะครับ วนไปวนมาก่อนนะ จังหวะนี้เอามาให้กินสอง ก็ต้องกินนะครับ กิน ก็เป็นม้าโคนนะครับสู้เรือ ซึ่งตำแหน่งเบี้ยตัวนี้เสียหมดอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะ จนในมุมนี้ด้วยนะ น่าจะมีโอกาสนะดูนะครับตรงนี้ บิดไปบิดมานะ โอเคนี่แก้ไม่ได้นะตอนนี้ สีขาวยอมแพ้นะครับก็จบไปทั้งหมด54 มูฟนะครับเป็นการสู้กันระหว่างเป็น รูปซ่อนรูปนะครับเม็ดซ้ายสู้กับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับ ใครไวกว่ากันนะครับทรงนี้ ก็ไม่มีอะไรก็เห็นบ่อยๆนะรูปพวกนี้แต่ใครไวกว่ากันแล้วก็ดูเคล็ดลับในการทำให้อีกฝั่งหนึ่งช้ากว่าแค่นั้นเอง จบลงไปอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับเกมนี้พบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ